When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
Cos A บวก B นั้นสูตรของเราคือ cos A cos B เหมือนกันแต่ว่าลบอันนี้บวกอันนี้เป็นลบ โอเคไหมครับ cos A บวก B มันจะได้ cos cos ลบใส่ sin นะ ทีนี้มันได้มาลบมันได้ไงก็มาดู cos A บวก B ก็คือ cos อยากได้ A ลบ B ก็ อยากได้ A บวก B A ลบแล้วก็ลบ B เพราะสูตรมุมลบเรารู้กันรู้จักกันใช่ไหมลูก เราก็เลยเปลี่ยนจากสภาพ A บวก B ให้เป็น A ลบแล้วก็ลบ B ซึ่งก็เข้าสู่ทันทีว่า cos อะไรลูก cos A cos ลบ B อันนี้เครื่องหมายลบก็เป็นบวก บวก sin อะไรลูกครับ sin A แล้วก็ sin ลบ B แต่เราเคยทราบว่า cos ของมุมลบก็คือ cos มุมเดิม อ่า แต่ไซน์ของมุมลบจะได้ลบไซน์ของมุมนั้นก็เป็นลบ sin A sin B สูตรนี้ต้องจำให้แม่นนะว่า sin ลบ A เท่ากับลบ sin A ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันมีหน้าตาแบบนี้หมดเช่น tan ลบ A เท่ากับลบ tan A แต่มีฟังก์ชันเดียวที่สภาพเปลี่ยนก็คืออะไรลูก cos กับ sec cos ลบ A เท่ากับ cos A sec ลบ A เท่ากับ sec A อืม อ่าเพราะฉะนั้นสูตรนี้เราได้แล้วนะเราได้สูตรไว้สองสูตรแล้วใช่ไหมลูก cos A ลบ B cos A บวก B สูตรนี้สำคัญเราจะโยงไปหาสูตรอื่นๆได้เช่นสูตร sin a บวก b sin a ลบ b นะครับ แล้วก็ฝึกเขียนให้คล่องเพราะเป็นสูตรหลัก cos a cos b บวก sin a sin b อันนี้ก็ cos a cos b ลบ sin a sin b นี่สูตรนี้เนี่ย เราได้แล้วใช่ไหมลูก เราอาจจะเจอแบบนี้ให้หาค่า cos เจ็ดสิบ sin ยี่สิบ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ cos ยี่สิบ ลบ sin เจ็ดสิบ sin ยี่สิบ เรียกว่าได้เท่าไหร่ เราก็บอกว่าถ้าเรามี cos cos ลบใส่ sin ไหมลูก ก็คือ cos อะไรลูก cos เจ็ดสิบบวกยี่สิบ ก็ได้เป็น cos เก้าสิบใช่ไหมลูก cos เก้าสิบมีค่าเท่าไหร่ ศูนย์ใช่ไหม พวกเนี้ยไอ้ไซน์สามสิบไซน์หกสิบไซน์พายส่วนสามไซน์พายส่วนสี่ไซน์พายส่วนหกเนี่ยพวกนี้ค่าพวกนี้เลยต้องจำให้ได้แล้วนะครับ ถ้าใครท่องไม่ได้ไปท่องซะนะหรือวาดรูปเอาไว้ให้ถูก หรือถ้าครูไม่ใช้สูตรเข้าช่วยครูก็ใช้บอกว่าเพราะว่า cos เจ็ดสิบเนี่ย กับไซน์ยี่สิบมันเท่ากันใช่ไหมลูก cos เจ็ดสิบกับไซน์ยี่สิบเท่ากัน cos ยี่สิบกับไซน์เจ็ดสิบเท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นจับลบกันก็ได้ศูนย์ ทันไหมครับ cos เจ็ดสิบเท่ากับไซน์ยี่สิบนะลูก cos ยี่สิบเท่ากับไซน์เจ็ดสิบ เพราะการค่าเท่ากันก็จับลบกันเป็นศูนย์เลยไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ cos ยี่สิบ cos สิบ ลบกับ ไซน์ยี่สิบ แล้วก็ไซน์สิบ อันนี้ก็คือ cos เท่าไหร่ลูก cos ยี่สิบบวกสิบ ก็คือ cos สามสิบ เห็นไหมครับค่าที่เราไม่รู้ใช่ไหมยี่สิบเราไม่รู้สิบเราไม่รู้แต่พอมากระทำกันแล้วเนี่ย เราได้รู้ได้ใช่ไหมลูกคำตอบก็คือรูทสามสอง คำตอบคือรูทสามสอง เพราะทุกคนท่องให้ได้ว่า cos a บวก b คืออะไร เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักสักก่อนนะสักหน่อยหนึ่ง